สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์วิชาความพร้อมเชาวน์ปัญญา ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนแสงอรุณ ในวันนี้นะคะ เราจะมาลองนำภาพมาผสมกับสระที่ครูกำหนดให้นะคะ เพื่อให้มีความหมายมากขึ้นนะคะ เด็กๆสังเกตภาพและเปรียบเทียบพยัญชนะคู่กับสระที่ครูนำมานะคะเด็กๆ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะเด็กๆ มีตอ สระอา และสระโอ กับตอ เด็กๆลองเขียนเป็นพยัญชนะคู่กับสระดูสิคะว่าเป็นคำไหน เฉลยนะคะเด็กๆ คำนี้ ตา โต ข้อที่สองแล้วนะคะเด็กๆ มีทอ สระอำ ไม้มลาย มอ รวมกันเป็นคำว่าอย่างไรคะ เฉลยนะคะเด็กๆ ทออำทำ มอไอไม ทำไม ข้อที่สามนะคะเด็กๆ มีกอ คู่กับสระอา แล้วมีสระแอ คู่กับฟอฟันนะคะ เด็กๆลองเขียนดูสิคะว่าคำนี้เขียนว่าอย่างไร เฉลยนะคะเด็กๆ คำนี้คือคำว่า กาแฟ ตอบกันถูกไหมคะ ข้อที่สี่แล้วนะคะเด็กๆ มีสระเอ คู่กับวอ แล้วมีลอ คู่กับสระอา เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคำนี้เขียนอย่างไร เฉลยนะคะเด็กๆ คำนี้คือ วอเอเว ลออาลา เวลา ข้อที่สี่นะคะเด็กๆ มีมอม้า มอ และสระอะ แล้วก็รอเรือสระอะนะคะ รวมกันว่าอย่างไร เฉลยนะคะเด็กๆ คำนี้ มออะมะ รออะระ มะ ระ ข้อที่ห้าแล้วนะคะเด็กๆ มีตัวกอไก่กับสระอะ ลอลิงกับสระอา เด็กๆลองทายดูสิคะว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไร เฉลยนะคะเด็กๆ คำนี้กออะกะ ลออาลา กะ ลา มาถึงข้อที่หกนะคะเด็กๆมีทอทหารคู่กับสระอะสระเอคู่กับลอลิงนะคะมีภาพลิงนะคะเด็กๆลองทายคำดูสิคะว่าทายกันถูกไหมเอ่ยเฉลยนะคะทออะทะลอเอเลทะเลข้อที่เจ็ดแล้วนะคะลูกเด็กๆมีรูปต่อเต่าคู่กับสระอะปอปลาคู่กับสระอูคำนี้จะอ่านว่าอะไรนะลองทายกันดูสิคะเฉลยนะคะเด็กๆคำนี้ตออะตะปออูปูตะปูข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆมีบอใบไม้คู่กับสระอิและมีดอเด็กคู่กับสระอาลองรวมคำดูสิคะว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไรเฉลยนะคะเด็กๆคำนี้บออิบิดออาดาบิดาที่แปลว่าคุณพ่อค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆยากไหมคะวันนี้เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ